สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามีของเล่นมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ เป็นเจ้า ไดโนเสาร์ว้าว นี่นะคะไดโนเสาร์ตัวใหม่ของเรามีช่องใส่ถ่าน AA 3 ก้อน แล้วก็ ตาน่ารักมากเลยนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าเขาเต้นแบบไหนกันนะ เขามาพร้อมกับ โอ้ยยอโอ้ย แล้วก็พี่แอปเปิลนะคะทุกคน ว้าว โอ้โห สุดยอดไปเลย นู่นไปนู่นแล้วนะคะ เจ้า ไดโนเสาร์ของเรา นู่นไปเต้นให้ใครดูน่ะ เจ้าหญิงเอลซ่าเหรอ ว้าว โอ้โห สุดยอดไปเลยทุกคน นี่ว้าว นี่นะคะไดโนเสาร์ตัวใหม่ของเรา มือขยับได้แล้วก็ บนหัวมีไฟด้วยนะคะ ว้าว โอเคค่ะทุกคน วันนี้เราลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย